ก็ได้รับแจ้งจากเอ่อลูกเอ่อลูกน้องลูกจ้างของเจ้าของร้านเป็นหลานเขาแล้วแหละที่นอนพักอยู่เนี่ย
อ่าเป็น อืม
ว่าไฟไหม้
อืม
ไฟฟ้ามันช็อต
อืม
ก็เลยเขาเลยวิ่งหนีออกมาแล้วฝ่ายพวกรอพอเนี่ยช่วยกันดับแล้วดับไม่ไหวเพราะมันเพราะในร้านเขาเป็นสินค้าพวกพลาสติก
อ๋อดับไม่ไหว อ่า
สินค้าพลาสติกกล่องโฟมถ้วยจานขนมขนมอะไรพวกเนี้ย นี่มันก็เลยเอาไม่อยู่มันเลยลามยาวเลยอะไรเป็นโชห่วยทั้งหมดแถบนี้
ที่เรา
เนี่ยอาคาร เอ สอง เนี่ย เอ สอง
อ๋อ
ผมนับเบื้องต้นประมาณแปดห้องเลยมันก็หนึ่งอาคารอ่ะหนึ่งอาคารอ่ะนี่เขาเรียกว่าอาคาร เอ สอง ก็เกือบหมดอาคารอ่ะ
ทั้งหมดเลย
ครับมาถึงเนี่ยเนี่ย เนี่ย
กี่ห้องได้พี่ถ้าเรานับกันเนี่ย
น่าจะสิบละมั้งน่าจะสิบน่าจะสิบ
สิบห้องได้ แล้วเราเราเราพอตีมูลค่าได้ไหมพี่ตอนเนี้ย
อ๋อตรงนั้นไม่ได้ครับตรง มันอยู่ขึ้นกับผู้ค้า
อืมได้ได้ได้คุยกับทางผู้ค้าบ้างยังครับพี่
ก็คุยเมื่อกี้ก็เจอเจ๊หุ้งอยู่
อืมแกแกว่ายังไงบ้างพี่
ก็ปอบปอบบอกเขาก็บอกเขาก็เศร้าอะนะ
เออเออเออ
ตอนเวลาก็ปลอบกันอยู่ ครับปลอบกันอยู่
สาเหตุก็คือไฟฟ้าลัดวงจร
ไฟฟ้าลัดวงจรครับไม่มีอะไรครับ
ตอนนั้นไม่มีไม่มีคนเจ็บไม่มีคน
ไม่มีไม่มีคนเจ็บไม่มีใครเจ็บไม่มีเลย
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ